สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฮังการีกันค่ะ
โอเคนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บูดาเปสต์ค่ะ
เฮายังบ่เคยไปผับไฮโซเตื้อ
แล้วตอนนี้นะคะเป็นหอของ BGF Hotel ค่ะ ซึ่งเป็นหอที่พวกเรานะคะนักศึกษามหาลัยราชภัฏเนี่ย
ก็คาเฟ่ก็คาเฟ่ไฮโซ ก็ขับ
ทั่วประเทศเลยค่ะ เหนือกลางใต้อีสานเนี่ยไม่มีอีสานค่ะ
มันเท่าไหร่
เหนือกลางใต้
กูว่าสตูดิโออะไรพวกเนี้ยแล้วไอ้ผับที่กูว่ามีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางอ่ะ
มาฝึกงานกันที่นี่นะคะคนแรกค่ะหญิงค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ มาจากราชภัฏเชียงใหม่นะคะ เรียนInternational College ค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนรู้สึกว่าสวยสุดในนี้แล้วนะคะ ก็ ก็แบบหนุ่มๆก็ติดตรึมอะไรเงี้ย ก็ทุกวันนี้ก็เลือกไม่ค่อยถูกค่ะ ก็ปวดหัวเพื่อนๆต้องช่วยกันดูแลเพราะว่าหนุ่มๆเข้ามาเยอะเกินนะคะ และตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ในงานวันเกิดของหนูปอเปี๊ยะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอเปียะค่ะ เรียนราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
นี่
ค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ เป็นคืนข้าม
ข้ามคืน
เป็นคืนข้ามคืนของวันเกิดดิฉันเองนะคะ ก็เลยชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆค่ะ ห้อง 303 นะคะ
มาค่ะ
ค่ะ และสำหรับคนต่อไปนะคะก็คือ อ่ำก่อนค่ะอ่ำเนี่ยนะคะ ซึ่งโดนแต่งหน้าอยู่อ่ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองด้วยนะคะ
ชื่ออ่ำค่ะ
มาจากที่ไหนคะมาจากที่ไหน
เชียงรายแม่สายค่ะ
อ๋อเรียนอะไรอยู่คะไม่ทราบ
เรียนที่ราชภัฏค่ะ
ไม่ทราบถ่ายรูปไปกี่ช็อตนะคะ
หลายช็อตมากค่ะวันนี้
ราชภัฏไหนคะ
อันนี้คือแต่งหน้า soft ๆใช่ไหมคะ
ซอบๆเฉยๆนะ
คือปกติและยิ่งกว่านี้ โอเคค่ะ เราจบจากอ่ำนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการถ่ายรูปของอ่ำกันนะคะ
ก็แต่งไปอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าเขาเป็นนายแบบหรือนางแบบประจำกลุ่มนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมิ้นท์ค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะชื่อมินค่ะ เรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
คนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นก้อยค่ะ เป็นช่างแต่งหน้าของส่วนตัวของอ่ำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือ เป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีค่ะ
ขี้หมามก
คือแบบคุณแม่เป็นอิตาลีค่ะ คุณ
พ่อเป็นนก
พ่อเป็นไทยค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบเพื่อนๆ request ให้ช่วยแต่งหน้าอ่ำนะคะ คือว่าแบบ
อ่ำมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรอัมมี่หรือเปล่าครับ
yes ค่ะอัมมี่
อัมมี่ค่ะ
เอามี
และคนต่อไปก็คือกั้งค่ะ อยู่ตรงหน้าต่างนู้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับชื่อก้างครับเรียนอยู่ราชภัฏเชียงใหม่ครับการท่องเที่ยวการโรงแรม
ครับมีแฟนยังคะ
โอเค
มีแฟนยังคะ
โสดครับ
และสำหรับตากล้องของเราค่ะ แนะนำตัวด้วยค่ะตากล้อง
เบ้
เป็นกระเทยหมีน้อย
แบบว่าก่อนแนะนำตัวแบบเก๋ๆนะครับคือผมชื่อว่า ธวัช วิเชียรนะครับ แล้วก็มีชื่อเล่นว่าชื่อเอก ก็บางคนก็เรียกว่าเอกกี้ บางคนก็เรียกว่าทวัชนะครับ บางคนก็เรียกว่าน้องทวารครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่นี่ก็มีฉายาว่ากระเทยหมีน้อยทั้งที่ไม่ได้เป็นกระเทยเลยนะครับ แต่ว่าชอบไปไหนกับหมีน้อย เพื่อนก็เลยเรียกว่ากระเทยหมีน้อยครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะสัมภาษณ์พิเศษนางแบบประจำค่ะแต่ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะกรีดตาปากเรียบร้อยทาปากเรียบร้อยเราจะมาสัมภาษณ์พิเศษกันค่ะ คิดยังไงกับคอลัมน์วันนี้คะ
ก็เป็นสไตล์อะไรคะ
สไตล์แบบหรูหราไฮโซอะค่ะ
ก็ถือว่าดี
ดูจากการแต่งตัวด้วย
ก็ดีค่ะ
จากเสื้อแล้วก็กางเกง ไม่ทราบว่าถุงเท้าที่ใส่ไม่เย็นไปไหนแล้วค่ะ
ฟินาเล่
อันนี้ใส่
วันนี้ก็จะเลิศที่สุด ก็แบบเลิศเลิศอ่ะ
อันนี้คือใส่กันหนาวหรือว่ากันเหม็นคะ
ทั้งสองอย่างค่ะ
สีปากสีเชอรี่นี่ไม่ทราบได้มาจากไหนคะ
มีนกแก้วทำให้ค่ะ
โอเคค่ะไหนลอง
ช่างแต่งหน้าส่วนตัว
ไหนลอง
ส่วนตัวคนเวีย
ไหนลองโพสสักท่าสองท่าได้ไหมคะ
ที่ผู้จัดการส่วนตัว
คือท่าที่แบบว่าถ่ายเวลาใช้แบบบ่อยๆในการโพสอย่างเงี้ยครับ
เอาที่เซ็กซี่ที่สุด
ที่เซ็กซี่ที่คุณคิดว่าแบบคุณสวยที่สุดแล้วครับ
1 2 3
มึงสวยที่สุดแล้วเนี่ย
1 2 3ท่าที่สองค่ะ
แบบสมมติว่าตอนนี้ผมแบบว่าโพสตามเสียงเช็ดนะครับ เนี่ยเอาแบบว่าโพสตามเสียงเช็ดนะครับ แบบท่าไหนที่แบบเก๋ๆอย่างเงี้ย3 2 1แชะ3 2 1แชะ
พอแล้ว
พอยัง
อายไหม
อีกค่ะ
อายไหนอะ
ค่ะเราดีรายการของเราก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ
แก้ข่าวก่อนแก้ข่าวก่อนไหม
คุณ
แก้ข่าวเหรอคะ
ให้คุณอ่ำ
ไม่แก้ค่ะ
นี่คือเป็น Actiing ใช่ไหมไม่ใช่เป็นชีวิตจริงของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็น acting คือเดี๋ยวแก้ข่าวให้พอนิดนึงนะครับ
แต่หน้านี่แต่งไปทำงานทุกวันใช่ไหมคะ
ก็บางทีก็จะแต่งแต่บางทีก็ไม่แต่ง
เพราะว่าไม่ทันเนี่ยตื่นสายใช่ไหมครับ แล้วเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยต้องพกผ้าอนามัยไปไหมครับเพื่อ
ถ้าบางทีมีเมนก็จะพกไปค่ะ
แล้วคือผ้าอนามัยเนี่ยเอามาจากประเทศไทยหรือว่ามาซื้อที่นี่ครับได้ข่าวที่นี่แพงมากเลย
ใช่ค่ะ
ก็พกมาจากบ้าน แล้วแบบแล้วปิดมิดหรอ
อีเห็ดสดถามอะไรนักหนาเนี่ย
โอเคค่ะท่านผู้ชมวันนี้รายการของเราก็ต้องขอจบไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยกูโดนเด็ดสดเลยโดนเด็ดสด